อวัสดีฮะพี่ๆเคยได้ยินเรื่องเล่าผีๆตามสถานที่ต่างๆกันมาบ้างหรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าจากโรงพยาบาลเรื่องเล่าจากหอพักลุงถึงเรื่องเล่าจากโรง้รมและสถานที่ต่างๆแต่รู้ไมหมฮะว่าเรื่องเล่าที่หลอนสุดๆสำหรับกังฟูต้องนี้เลยเรื่องเล่าสิบตำานานผีเฮียนในโรงเรียน ยังเป็นโรงเรียนของไทยด้วยนะเฮ้ยข้ามักก็ขนลุกขนทองแล้วฮะเห็นไหมละห่ะฮะเนี่ยทองเป็นนามททเลียมเลยเอาละฮะเรามาดูกันดีกว่าว่าเรื่องไหนหลอนได้ใจกันบ้างอันดับสิบคูน้าตาสินเป็นเรื่องราวของคุณครูน้าตาสินฮะที่เขารักการลาไทยเป็นชี่เจทใจเขาทุ่มเทให้กับการสอนนาตาสินเป็นอย่างมาก และมีความผูกพันกับห้องนาตาสินมาหลายปีตีตักจนถึงช่วงหนึ่งที่ทั้งโรงเรียนจะมีประกวดลำไทยที่คุณครูรอคอยมานิ่นนานแต่ทว่าคุณครูกับป่วยหนักเพียงไม่เกี่สัปดาห์ก่อนการแข่งขันและด้วยใจรักในนาตาสินคุณครูจึงหนีออกจากโรงพยาบาลมาเพื่อทำการฝึกฝนการลำให้กับนักเรียน แต่แล้วในคืนหนึ่งที่คุณครูอยู่เตรียมอุปกรณ์ในห้องหน้าตาสิลเพียงลำพังนั้นอาการของเธอก็สุดหนักลงจนเสียชีวิตหลังจากนั้นมาเหล่านักเรียนก็ได้พบเงานคนที่กำลังลํำไทยอยู่ในห้องนั้นเสมอพร้อมกับเสียงดนตรีไทยเย็นยะเยือกขนหัวลุลมาเลยมาเลยมาต่อกันที่อันดับเก้าตำนานผีโบ๊เขียว ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งจะมีเครื่องแบบนักเรียนหญิงที่ให้ผูกโบสีตามหรือสีน้ำเงินแต่จะมีเพียงนักเรียนหญิงคนหนึ่งที่จะใส่โบสีเขียวมาโรงเรียนทุกวันจนวันหนึ่งเธอเกิดประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตในห้องเรียนหลังจากนั้นก็มีเสียงเล่าเลือกันในหมู่ครูว่ายังพบนักเรียนหญิงโบสีเขียวอยู่เป็นประจำในห้องเรียนดังกล่าวจนวันหนึ่งมีครูคนใหม่เข้ามาสอนเมื่อถึงตอนให้ตอบ คำถามคุณครูก็พูดขึ้นมาว่าใครตอบข้อนี้ได้บ้างเอา้านักเรียนหญิงที่บาสีเขียวหนะลุกขึ้นตอบซิแล้วทั้งห้องก็เกิดความเงียบงนันเพราะเมื่อเหล่านักเรียนมองไปรอบๆก็กลับไม่พบใครที่ผูกโบสีเขียวเลยอันดับแปดฮะาถางโรงเรียนปถม ที่โรงเรียนปะถมแห่งหนึ่งมีเรื่องเล่าว่ามักจะเกิดเหตุการณ์หลอนๆขึ้นเป็นประจำเช่นห้องสมุดที่ทุกวันจะพบกองหนังสือกระจัดกระจายทั้งๆท,ท,ที่ไม่มีใครอยู่แล้วหลังเลิกเรียนและยังมีห้องน้ําทางฝั่งห้องน้ําชายที่ต้องปิดตายเอาไว้เพราะมักจะมีคนได้ยินเสียงร้องไห้ปริศนาตังออกมาหรือเงาเด็กผู้หญิงสะท้อนอยู่หน้ากระจกมาทราบที่หลังว่าโรงเรียนแห่งนี้อตัต เคยเป็นโรงพยาบาลเก่าและยังมีกลิ่นอายแห่งความอาฆาตพยาบาทหลงเหลืออยู่เฮ้ยหลอนขึ้นเรื่อยๆแล้วนะฮะมาต่อกันที่อันดับเจ็ดรองเท้าส้นสูงในห้องน้ำหญิง เป็นเรื่องเล่าหลอนๆของห้องน้ำหญิงข้างๆโรงอาหารในโรงเรียนห่งหนึ่งที่เหล่านักเรียนมักจะได้ยินเสียงรองเท้าส้นสูงเดินไปมาว่ากันว่าเป็นวิญญาณของอาจารย์คนหนึ่งที่ชอบใส่รองเท้าส้นสูงเธอถูกอาจารย์อีกคนฆ่าแล้วซ่อนศพไว้ในห้องน้ำโรงเรียนอันดับหกฮะหีห้องพยาบาล เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าของโรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่งที่ว่ากันว่านักเรียนไม่อยากจะป่วยจนเข้าห้องพยาบาลเลยมีเรื่องเล่าต่อๆกันมาในหมู่นักเรียนว่า ใครที่ไปนอนบนเตียงในห้องน้ำมักจะเจอกับเงาค้อนเดินวนเวียงไปมารอบๆผ้าม่านที่ปิดเตียงไว้และเมื่อมองลงไปที่ช่องว่างของผ้าม่านบนพื้นก็จะเห็นขาคอนใส่ลงเท้าพยาบาลแต่เมื่อเปิดม่านออกเท่านั้นกลับไม่เห็นใครอยู่เลยอันดับ5ใครในห้องสม,มดุดห้องสม,มุดของโรงแรมแห่งหนึ่งมีเรื่องเล่าลือกันว่าหลอนสดสด พราะมักจะมีเหตุการณ์ประหลาดลึกลับเกิดขึ้นอยู่เสมอโดยเฉพาะบรรณาลักษ์ในห้องสมุดนั้นที่ทุกเช้าเมื่อมาเปิดห้องก็มักจะพบว่ามีหนังสือวางเรียราดอยู่พร้อมกับรอยเท้าเดินไปมาทั่วห้องสมดุด รวมถึงมักจะมีบัตรนักเรียนของนักเรียนคนหนึ่งที่เสียชีวิตไปแล้วหล่นอยู่ในห้องสมุดเป็นประจำนักเรียนที่เข้ามาก็เก็บได้และนำไปส่งคืนให้บรรลักษ์และไม่ว่าจะเอาไปทิ้งหรือเอาไปซ่อนที่ไหนก็ตามก็มักจะมีนักเรียนพบปัตใบเติมนี้หล่นอยู่เสมออันดับสี่คือหลอนณนะอาคารหกฮะ เป็นเรื่องเล่ของโรงเรียนปถมห่งหนึ่งที่ว่ากันว่าหลอนสุดๆจนต้องมีการทำบุญใหญ่ทุกวันอังคารมีอาจารย์คนหนึ่งเคยเล่าว่ามีครั้งหนึ่งที่อยู่ทำงานจนดึกและเมื่อกำลังจะกลับก็เห็นเด็กนักเรียนคนหนึ่งนั่งอยู่ตรงป้ายข้างๆกำแพงจึงเดินเข้าไปเพื่อจะสอบถาม แต่เทว่าเมื่อเด็กนักเรียนคนนั้นหันมาก็แทบช็อกเมื่อพบว่าเด็กคนนี้มีเลือดไหลออกมาจากเบ้าตาจนอาบหน้าแล้วแถมป้ายที่เด็กคนนี้นั่งอยู่เป็นป้ายที่วาดติดกำแพงซึ่งคนทั่วไปไม่สามารถขึ้นไปนั่งได้ อีกทั้งยังมีเรื่องเล่าว่านักเรียนที่มาเรียนตอนเช้ามืดมักจะพบกับเด็กนักเรียนชายคนหนึ่งที่นั่งร้องไห้อยู่ชั้นบนของอาคารเรียนก่อนจะกระโดดลงมายัางชั้นล่างทุกทีไปอันดับสามาผีเหรียญในโรนงเรียนที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง ค้นชื่อเรื่องความเฮี้ยนในห้องดนตรีไทยจนต้องถูกปิดตายไว้แต่แล้ววันหนึ่งก็กลับมีกลุ่มนักเรียนที่อยากลองของจึงตัดสินใจไปเล่นผีเหลือนในห้องนั้น แต่แล้วเมื่อเล่นไปได้สักพักเหรียญก็ขยับเร็วขึ้นเร็วขึ้นเรื่อยๆจนทุกคนคิดว่ามีใครกําลังแกล้งแต่แล้วสักพักเพื่อนคนหนึ่งเกิดกลัวจึงได้ปล่อยมือออกทันใดนั้นก็เกิดล้มลงไปชักดิ้นชักงอทุกคนตกใจขวัญภวามากจึงพยายามวิ่งหนีออกจากห้อง แต่ก็กลับถูกปิดล็อกไว้ไม่ว่าจะร้องเรียกอย่างไรก็ไม่มีใครเข้ามาช่วยจนเวลาผ่านไปทุกคนแทบหมดแรงกันแล้วอาจารย์คนหนึ่งก็ได้เปิดประตูเข้ามาเมื่อสอบถามคนข้างนอกว่าทําไมไม่มีใครช่วยทุกคนบอกว่าไม่ได้ยินเสียงร้องให้ช่วยเลยได้ยินแต่เสียงผู้หญิงหอนละออกมาจากด้านในอันดับสเรื่องของตึกสอง เรื่องนี้เป็นเรื่องของโรงเรียนมัธยมห่างหนึ่งที่ถึงแม้จะเป็นโรงเรียนวัดแต่ก็มีการสร้างลิฟต์ไว้ใช้งานแต่ถ้าลิฟต์นี้ต้องถูกปิดลงไปเนื่องจากมีเรื่องราวชนขนหัวลุกมากมายเช่นเสียงคนกรีดร้องขอความช่วยเหลือดังมาจากในลิฟต์หรือเงาคนยืนอยู่ด้านหลังเวลาเข้าไปข้างใน ว่ากันว่าสาเหตุมาจากระหว่างที่ก่อสร้างลิฟต์นั้นมีคนงานร่วงลงไปเสียชีวิตรวมถึงเรื่องหลอนๆในห้องน้ำที่เมื่อเวลาเข้าไปใช้จะรู้สึกเหมือนมีคนเข้าห้องข้างๆทุกทีไปทั้งๆที่เมื่อเดินออกมาดูกับไม่มีใครอยู่เลยอันดับหนึ่งผีคนยายบนตึกเรียง เป็นเรื่องเล่าจากอาจารย์โรงเรียนมัธยมคนหนึ่งที่บอกว่ามีครั้งหนึ่งเธอลืมของไว้ที่โรงเรียนที่เธอสอนอยู่ถึงกลับไปเอาในตอนค่ำๆและพบกับคุณยายคนหนึ่งใส่ชุด จินยืนอยู่บนระเบียงชั้น4ี่ตอนแรกคิดว่าอาจจะเป็นผู้ปกครองนักเรียนคนใดคนหนึ่งจึงเดินขึ้นตึกไปเพื่อจะสอบถามแต่เมื่อขึ้นไปถึงกลับไม่พบใครอยู่เลยและเมื่อเธอหันหลังกลับก็พบคุณยายคนเดิมยืนขวางบันไดอยู่ในสภาพคอหักและมีเลือดไหลออกมาเธอทำเป็นมองไม่เห็นและ เรียบเดินผ่านไปอย่างรวดแล้วแต่ก็ยังเหลือบมองด้วยหางตาและเห็นว่าคุณยายคนนั้นหันคอมามองตามจนเลือดไหลท่วมและมีเสียงเอียดเอียดดังออกมาจากคอเฮ้ยเป็นยังไงกันบ้างละา่ะฮะหลอนสุดๆไปเลยเนาะ แต่ถึงอย่างไรก็ตามเรื่องเหล่านี้เป็นเพียงแค่เรื่องเล่าปากต่อปากอาจมีจริงหรือไม่มีจริงก็ได้แต่ที่แน่ๆนะไม่ใช่โรงเรียนของพี่ๆอย่างแน่นอนฮะยังไงเพื่อความชัว์เลิกเรียนแล้วก็รีบกลับบ้านกันดีกว่านะฮะสำหรับใครที่มีเรื่องเล่าหลอนๆในโรงเรียนมาแชร์ก็พิมพ์เล่าในคอมเมนต์กันได้เลยนะฮะสำหรับตอนหนะ้าจะเป็นเรื่องหลอนๆล,ลึกๆเกี่ยวกับอะไรนั้น ลอติดตามชมกันนะฮะสวัสดีฮะ